WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานนะคะ กับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาฟังมุมมองที่น่าสนใจ เฟิร์นไปอ่านเจอนะคะ จากดร.จิตติพล พฤกษาเมธานันท์นะคะ ตอนนี้เป็นหัวหน้าทีมกลยุทธ์ตลาดการเงินของทาง Easy Invest SCBS นะคะ ซึ่งเขาเขียนไว้ในกรุงเทพธุรกิจนะคะ ถึง 10 เรื่อง Surprise ในตลาดเงินหลังจากนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบสรุปนะคะว่า 10 เรื่องมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็คงต้องมอนิเตอร์กันต่อไป หรือบางทีอาจจะมีเรื่องอื่นๆเพิ่มขึ้นก็ได้ เพราะอย่าลืมนะ นี่เพิ่งผ่านมา 1 ไตรมาสเท่านั้นนะคะของปี 2021 แต่ว่าเรื่องราวอย่างกับอยู่มาหลายปีทีเดียวนะคะ มาดูมุมมองของดร.จิตติพลกันนะคะ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าเศรษฐกิจดีเกินไปค่ะ เป็น Surprise แรกนะคะ เพราะว่าทุกประเทศเนี่ยคลายล็อกดาวน์แล้วก็มีการกระตุ้นนโยบายต่อเนื่อง คือดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่สวนทางกันเนาะ คือคลายล็อกดาวน์แปลว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นก็น่าจะคลายการกระตุ้นด้วย แต่ก็ไม่สามารถจะวางใจได้ ทั้งนโยบายการเงิน นโยบายการคลังก็เลยยังอัดเต็มอยู่นะคะ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งใช้นโยบายการคลังเข้มข้นที่สุดในกลุ่ม Developed Market ด้วย สภาพคล่องก็เลยเหลือจากการกระตุ้นเศรษฐกิจกว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมา แล้วก็ปีนี้ก็เบิ้ลเข้าไปอีก 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้คาดการณ์กันนะคะว่าเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะขยายตัวในช่วง 1-2 ปีข้างหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริง เศรษฐกิจสหรัฐแข็งแกร่งก็อาจจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่า สวนกับมุมมองของคนที่เคยคาดการณ์ว่าจะอ่อนค่าก็ได้ นั่นคือเรื่องแรกเศรษฐกิจดีเกินไป เรื่องที่2นะคะ การเมืองระหว่างประเทศสามัคคีกันเกินไปค่ะคือจุดสังเกตที่ทางดร.จิติพลเขาตั้งไว้คือสหรัฐเริ่มหาพันธมิตรมากขึ้น แน่นอนว่าในช่วงแรกยังไม่มีอะไรใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูความร่วมมือระหว่างประเทศตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยจะพบว่าความสามัคคีของกลุ่มสหประชาชาติทั้ง UN World Bank IMF WTO เนี่ยมักจะทำให้กระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายแล้วก็กฎเกณฑ์การทำธุรกิจนั้นเข้มงวดขึ้นค่ะดังนั้นถ้าเห็นการลงทุนที่เริ่มไหลมาอย่าง emerging market หรือว่าตลาดเกิดใหม่ แต่ในทางตรงกันข้าม ธุรกิจบางประเภทอาจจะถูกจับตาเป็นพิเศษอย่างเช่นจีนเป็นต้น เหมือนก่อนหน้านี้เราก็เห็นนะคะว่าทางฝั่งซีโลตะวันตกนะคะ เขาจับมือกันไม่ใช่แค่สหรัฐเจ้าเดียวและแต่หลายประเทศทีเดียวที่ร่วมกันแซงชั่นหรือว่า คว่ำบาตรจีนจากกรณีซินเจียงอุยกูร์นะคะส่วนประเด็นที่ 3 ที่เป็นเรื่อง Surprise คือความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีนลดลงค่ะโดยดร.จิติพลบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในโลกของการเมืองนะคะและที่จริงก็มีสิ่งที่ทั้งคู่ยังพอได้ประโยชน์อยู่บ้างเช่นการลดเพดานภาษีค่ะเพราะว่าผู้ที่จ่ายภาษีที่แท้จริงคือผู้ประกอบการของสหรัฐซึ่งก็แลกกับการที่จีนเปิดประเทศหรือว่าปฏิบัติตามกฎของกลุ่มพันธมิตรของสหรัฐมากขึ้นซึ่งถ้าเขาจับมือกันได้ตกลงกันได้หรืออย่างน้อยก็ไม่ห้ำหั่นกันมากเท่ากับยุคของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเงินหยวนอาจจะแข็งค่าเงินทุนอาจจะไหลเข้าเอเชียแต่จะเปลี่ยนกลุ่มค่ะจะเป็น sector rotation จากเทคโนโลยีไปยัง cyclical หรือว่ากลุ่มวัฏจักรซึ่งแม้เราเห็นอยู่แล้วนะปัจจุบันนี้แต่อาจจะ มีการทำ sector rotation มากกว่านี้ก็เป็นได้นะคะส่วน Surprise ที่ 4 คือราคาสินค้าโภคภัณฑ์ขึ้นไม่หยุดค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวแรงมากนะคะสินค้าโภคภัณฑ์เองนะคะก็เลือกที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะซึ่งต้องยอมรับว่าจากเศรษฐกิจที่คิดว่าจะ recovery หรือแค่ฟื้นตัวเนี่ยกำลังถูกกังวลว่าจะกลายเป็น overheat หรือว่าร้อนแรงจนเกินไปหรือเปล่านะคะและบางประเทศเองอาจจะเจอกับความเสี่ยงด้านเสถียรภาพการเงินและการคลังเล่นงานเอาได้เพราะอย่าลืมนะคะสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆโดยเฉพาะน้ำมันหรือพลังงานเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนสำคัญกับเศรษฐกิจนั่นเอง 5 ค่ะเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลกและขึ้นจริงๆด้วยนะไม่ได้เป็นแค่คาดการณ์เพราะว่า overheat ที่เกิดขึ้นนะคะหรือว่าเศรษฐกิจที่ร้อนแรงมากจนเกินไปเนี่ยนะคะผสมเข้ากับนโยบายการคลังที่ยังอัดเงินเข้าสู่ระบบนโยบายต่างประเทศที่ยังเร่งส่งออกก็ทำให้ราคาสินค้าฟื้นขึ้นทุกอย่างขณะที่ค่าเงินอ่อนค่าลงซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะคะก็ครบส่วนผสมของเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเป็นสัญญาณเตือนแรกอยู่ที่ว่าเราจะเห็นสหรัฐนะคะจะเงินเฟ้อไปมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามีการคาดการณ์แล้วนะคะว่าสหรัฐน่าจะเงินเฟ้อปีนี้เกินเป้าธนาคารกลางสหรัฐเองก็คาดการณ์นะคะว่าอาจจะเห็นเงินเฟ้อไปแตะกว่า 2% นะคะอาจจะขึ้นไปได้ถึง 2.4% ด้วยซ้ำและนั่นนะคะก็จะส่งผลให้ความเสี่ยงตกไปอยู่กับสกุลเงินที่เปรียบเทียบกับดอลลาร์สหรัฐอย่างเช่น emerging market ค่ะเพราะนั่นจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงปรับฐานได้ความผันผวนไม่ลดลงและนักลงทุนเนี่ยหนีไปหาสินทรัพย์ทางเลือกเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อหรืออย่างน้อยที่สุดคือพักไว้ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะคะ Surprise ที่ 6 คือการคลังบางส่วนเนี่ยพลิกกลับไปเป็นเข้มงวดมากขึ้นย้ำว่าบางส่วนนะคะเพราะว่าแน่นอนว่ายังเห็นนโยบายกระตุ้นขนาดใหญ่จากนานาประเทศนะคะแต่ว่าก็เริ่มมี บางที่แล้วนะคะที่เริ่มกังวลกันเก็งกำไรมากจนเกินไปอย่างเช่นประเทศจีนที่กังวลการเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์นะคะจนทางการต้องออกมาเตือนแล้วก็ออกมา action นะคะยุโรปเองก็ต้องบริหารความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกที่หลังจาก Brexit อังกฤษออกไปก็ทำให้สมาชิกเองก็ต้องเข้มแข็งมากขึ้น สหรัฐเองก็ต้อง balance นะคะระหว่างงบกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไบเดนเองคาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นไปเสนอต่อสภาคองเกรสเนี่ยในเดือนเมษายนนี้แต่ก็ต้องแลกมากับการขึ้นภาษีด้วยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เกิด rotation หรือว่าการปรับทิศในการลงทุนอีกครั้งหนึ่งและอาจจะย้อนกลับไปจาก cyclical ไปเป็นหุ้น growth ก็เป็นได้ในมุมมองของดร.จิตติพลนะคะส่วน Surprise ที่ 7 ค่ะการเงินก็กลับทิศเหมือนกันไม่ใช่แค่การคลังนะคะอาจจะได้เห็นธนาคารกลางเริ่มขึ้นดอกเบี้ยปีนี้ค่ะอาจจะเหนือความคาดหมายของตลาดที่ประเมินไว้นะคะเพราะว่าเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวได้เร็วและเงินเฟ้อสูงแบบนี้หลังจากทั่วโลกพยายามที่จะกดดอกเบี้ยต่ำในปีที่ผ่านมานะคะซึ่งถ้าสกุลเงินของประเทศไหนอ่อนค่าลงหนักๆหรือยิวปรับขึ้นแบบฉุดไม่อยู่เนี่ยอาจจะจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยในท้ายที่สุดนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ตลาดไม่ชอบอย่าลืมนะคะว่าพอขึ้นดอกเบี้ยก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นหรืออีกในหนึ่งเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงอาจจะน่าสนใจน้อยลงสภาพคล่องก็อาจจะถูกฟรีซไว้ไม่ได้มีมากเหมือนที่เคยเป็นนะคะและไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเมื่อไหร่เราก็ควรต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะส่วน Surprise ที่ 8 คือฟองสบู่ Bitcoin แตกนะคะซึ่งดร.จิติพลใช้คำว่าผลสืบเนื่องจาก Surprise หลายอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยนะคะก็ทำให้สินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำกลับมาให้ผลตอบแทนได้อย่างน่าสนใจเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะผสมกับภาครัฐเองนะคะก็กำหนดแล้วก็เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ขึ้นมาทำให้ถ้าย้อนกลับไปนะคะจะพบว่าตั้งแต่ไตรมาสแรกของปี 2018 ในช่วงนั้นฟองสบู่ Bitcoin แตกไปแล้วนะคะซึ่งก็จะพบว่าตลาดเนี่ยลดสินทรัพย์เสี่ยงลงสุดท้ายไปถือแค่ Big Tech แล้วก็ Defensive Growth ตามธีมเศรษฐกิจในช่วงนั้นซึ่งทางด้านดร.จิติพลก็อาจจะประเมินนะคะว่านี่ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่คล้ายกัน Surprise ที่ 9 ค่ะนี่กลายเป็นสิ่งที่ตลาดกังวลนะคะเพราะว่าเงินเฟ้อที่อาจจะควบคุมไม่อยู่แม้ดอกเบี้ยขยับขึ้นไปแล้วบวกกับมีฟองสบู่ทางการเงินนะคะที่หลายคนกังวลว่าจะแตกเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดภาวะ liquidity shortage นะคะหรือว่าขาดสภาพคล่องเป็นการชั่วคราวนะคะผสมกับบางธุรกิจที่แม้ว่าจะกลับมาเปิดทำการได้ปกติแต่ก็ไม่แน่นะคะว่าผู้ใช้สินค้าหรือบริการจะกลับมาได้เหมือนเดิมในช่วงก่อนโควิด -19 หรือเปล่านะคะในขณะที่สเปรดหรือว่าส่วนต่างระหว่าง ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลกับผลตอบแทนภาคเอกชนเนี่ยนะคะอาจจะสูงกว่าช่วงก่อนวิกฤตก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งก็กลายเป็นภาวะความกังวลเรื่องของหนี้สินตามมาค่ะ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะธนาคารกลางจะกลับไปผ่อนคลายนโยบายการเงินค่ะ ซึ่งก็อาจจะมาในช่วงจังหวะที่เกิดความกังวลใจขึ้นนะคะซึ่งถ้าเกิดความเสี่ยงขึ้นจริงมีความกังวลใจขึ้นจริงการผ่อนคลายนโยบายการเงินก็อาจจะช่วยพอประคองภาพของตลาดนะคะให้มีความหวังขึ้นมาได้บ้างแต่ดร.จิติพลก็บอกว่าโอกาสที่จะเห็น Surprise ผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มหรือผ่อนคลายต่อเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างง่ายดายนักนะคะนั่นคือ10เรื่องที่ดร.จิติพลพฤกษาเมธานันท์นะคะเขาเขียนไว้กับ10เรื่อง Surprise ที่อาจเกิดขึ้นหลังจากนี้ในตลาดการเงินแต่ประเด็นคือคงไม่ใช่แค่นี้ค่ะเพราะว่าตลาดหุ้นเศรษฐกิจนะคะหรือแม้แต่สินทรัพย์เสี่ยงประเภทใหม่ๆนะคะถือว่ามีความผันผวนมากขึ้นหลายคนเริ่มตั้งคำถามถึง bubble bursting นะคะคือฟองสบู่จะแตกหรือเปล่า overheating นะคะหรือว่าเศรษฐกิจที่มันร้อนแรงจนเกินไปไหมซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็ต้องอาศัยความสามารถของผู้กำหนดนโยบายในการควบคุมสถานการณ์ให้ได้คือฟองสบู่อ่อนๆได้ดีนะคะเราคุยกันหลายรอบแล้วแต่ว่าเราจะไม่รู้หรอกว่าฟองสบู่จะแตกเมื่อไหร่จนกว่ามันแตกแล้วดังนั้นก็ช่วงนี้ฟันเชื่อว่าหลายคนเคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะในหลายวิวจากทางนักกลยุทธ์ นักลงทุนระดับโลกว่าเราน่าจะลงทุนอยู่ในระดับฟองสบู่อยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเรายัง enjoy กับมันพร้อมกับมี buffer ป้องกันความเสี่ยงไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเนี่ยหลงลืมไปแล้วก็กล้าหรือประมาทหรือโลภเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ความเสี่ยงเข้าใกล้เราได้มากกว่าที่คิดนะคะเลยนำมาฝากกันนะคะเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจละกันนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากดร.จิติพลพฤกษาเมธานันท์จากทาง SBS ด้วยวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันสำหรับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานสวัสดีค่ะ